อยากจัดการการเงินให้เป็นระบบมากขึ้นไหมครับ วันนี้เรามี สี่ เทคนิคพัฒนาความรู้ที่จะช่วยให้การเงินของคุณมั่นคงและมีประสิทธิภาพ ลองมาฟังกันดูนะครับ หนึ่ง เริ่มจากพื้นฐานการเงินส่วนบุคคล เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้พื้นฐานการจัดการเงินครับ เช่น การจดรายรับรายจ่าย การสร้างงบประมาณ และการวางแผนการออม เพราะความรู้พื้นฐานเหล่านี้แหละครับ คือรากฐานที่สำคัญ สอง อ่านหนังสือหรือบทความที่เกี่ยวกับการเงินลองอ่านหนังสือครับหรือบทความการเงินที่ช่วยคุณเข้าใจการจัดการการเงิน เช่น วิธีการออมเงิน ลงทุนเบื้องต้น หรือการบริหารหนี้ครับ เลือกหัวข้อที่เหมาะกับเป้าหมายของคุณ สาม ฝึกใช้เครื่องมือหรือแอปพลิเคชัน ช่วยบริหารการเงิน ลองใช้แอปพลิเคชันครับ เพราะแอปพลิเคชันเหล่านี้จะช่วยจัดการงบประมาณของคุณได้อย่างง่ายดาย เช่นแอปบันทึกรายจ่าย หรือเครื่องมือคำนวณเป้าหมายการเงิน เพื่อช่วยให้การจัดการการเงินของคุณง่ายและเป็นระบบมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายครับ เรียนรู้ผ่านคอร์สออนไลน์หรือการเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับการเงิน ลองสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ครับ หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับการ